เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว insole จาก Shopee กันนะครับผม โอ้ผมดูแล้วน่าสนใจมากครับผม คนซื้อเยอะมาก อ่ะ มาดูกันก่อนนี้ครับผม มันจะนุ่มๆอย่างนี้นะฮะ ไปหมดเลย นุ่มทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย นี่ครับข้างหลังก็จะดูสูงหน่อย ข้างหน้าก็จะลาบลงมา โอ้โห ดูน่าใช้เลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูว่า มันจะเป็นยังไง จะดีจริงหรือเปล่า ไปลุยกัน นี่ครับกระทืบแม่งเลยครับผม โอ้โห ดูดิว่ามันจะแตกหรือเปล่า ของราคาแค่หลักร้อยกว่าบาทนะครับผม โอ้โห เนี่ยผมกระทืบให้ดูเลยครับผมว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า ลองดูครับผมร้อยกว่าบาท พังก็ไม่เสียดายครับ อื้อหือ นี่ย่ำแม่มเลยครับ นี่ครับผม โอ้โห ต้อง test จริงๆอย่างนี้นะครับผม อ่า test เวลาเล่นจริงๆ โห รู้สึกเลยครับว่ามันนุ่มนะครับผม เวลาใส่ อ่า เนี่ย test ท่าทุกท่าครับผมที่เราเล่นจริงๆในสนามนะครับผม เราจะได้รู้ว่า